มีวัตถุดิบอะไรมั่งอ่ะ
ก็จะมีเห็ดสามอย่าง มีเห็ดออเรนจิ เห็ดชิเมจิขาว ชิเมจิดำ จะมีอยู่สามตัว
เห็ดบ้านเราเต็มแพ็คเนี่ย
ใช่แต่บ้านเพื่อนๆก็หาซื้อกันได้ง่ายๆนะในห้างก็มี
อืม
ตามร้านค้าทั่วไปก็มี
อืม
แต่อันนี้คือแบบเราซื้อตามร้านขายผักตอนเย็นมันสะดวกดี
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองนะเพื่อนๆ
อันนี้เต้าหู้เอามาทำอะไร
เราจะมาทำแบบคล้ายๆกับไอ ปลากรอบ แต่เราวันนี้เราจะทำเป็นของเจ เราก็เลยใช้เต้าหู้เป็นแทนปลาฟูไอเป็นแทนปลาดุกฟู
อ๋อ อืม
เราก็เปลี่ยนมาเป็นใช้เต้าหู้ทอดกรอบแทน
อืม อืม
ทำแบบ signature คล้ายๆปลาดุกฟู
อืม วันนี้ติดตามไลฟ์สดเราได้ที่ TikTok นะจ๊ะ อันนี้เรามาบี้บี้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ใส่น้ำมันให้มันเดือดก่อนเนาะ
ใช่
พอร้อนอ่ะ ก็ เอาเต้าหู้ ที่ใส่แป้งมันอ่ะ เอามาทอด
เราจะทอดให้มันเหลืองๆ ลักษณะ signature เดียวกับปลาดุกฟู
อ๋อ
แล้วเราก็จะพาไปใส่ในยำ
เอาพาไปใส่ในยำเนาะ
ใช่
อืม
เป็น
เหมือนมากเลยเนาะ ถ้าเราขยี้อีกให้มันละเอียดก็คือเหมือนเลยอ่ะ
ใช่ คือแบบถ้าบางคนแบบต้องการละเอียดมันก็จะเหมือนมากกว่านี้ หรือถ้ามีเครื่องปั่นนะสามารถปั่นได้เลย
อืม
ทำแบบเหมือนปลาดุกฟูทุกอย่าง
เดี๋ยวเราจะทำเมนูสองเมนูนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่ง เมนู ยำเห็ด ใส่วุ้นเส้นกับผัด เต้าหู้กรอบ ถั่วงอกนะ
แล้วก็มาทำน้ำยำกัน อันดับแรกแล้วก็นี่เลย น้ำตาล
อืม
ทยอยใส่นะ เจ ซึ่งเราจะใช้แทนน้ำปลา ก็ใส่พอปริมาณ มะนาว แล้วก็ใส่ลงไปนะ ใครชอบกินเปรี้ยวก็ใส่ได้เลย
ชอบ อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบ
เปรี้ยวมากก็ใส่มาก
ใช่ใช่ แล้วก็พริกป่นเหมือนกันความเผ็ด
เปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อย ชอบเผ็ดมากก็ใส่เผ็ดเยอะๆ
ใครกิน ใช่ ถ้าคนไม่กินเผ็ดก็ใส่น้อยๆได้ อันนี้คือแบบเรายำแบบว่าเรากินเผ็ด อ่า ถ้าเรามาคลุกเคล้าน้ำยำ คนก็ชิมรสชาติตามที่เราชอบ อันนี้เราก็ใส่เห็ดกับวุ้นเส้นคลุกเคล้ากันก่อนนะ ให้เข้ากับน้ำยำ เราคลุกเคล้าให้เส้น กับตัวเห็ด
ขอดูใกล้ๆ
นี่เลย เดี๋ยวเราตักให้ดูเนาะ นี่
โอเค เสร็จแล้วจ้ากับเมนูยำวุ้นเส้น เจจ้า